มาถึงน้องคนสุดท้องบ้างน้องตั้มโดมพูดถึงตั้ม
ก็ ตั้มเป็นคนสนิทก็คือของเรา จากวันแรกที่เจอยังไง ทุกวันนี้ก็ยังกัดผมเหมือนเดิม ก็น่ารักเหมือนเดิมครับเขาเป็นคนที่ คือคน ไม่ว่าจะอยู่บนเวทีหรือข้างล่างเวที เขาเป็นคนคนเดียวกันเป็นคนที่แบบ หน้าขาวขาวน่ารักเหมือนเดิม แล้วก็ เอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นเขาจะผ่านมันไปได้ด้วยความน่ารักของเขา ความ จริงใจของเขา เขาเล่นอะไรมาทุกอย่างเรารับรู้ได้ว่าเขาจริงใจกับทุกสิ่งที่เขาทำ มันก็เลยรู้สึกว่าเออเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ ผมชื่นชมมากผมรู้สึกว่า ทุกวันนี้มันมันมีสีสันมัน มันมันมีรสชาติที่มัน กลมกลืนขนาดนี้เพราะเขาเป็นคนที่ทำทุกอย่างกลมมาได้ แล้วด้วยความน่ารักของเขานี่แหละเป็นเด็กที่น่ารักของเขาเราก็เราก็จะรักเขาเหมือนที่ทุกคนรักเขาที่แบบน่ารัก ก็คอยเป็นห่วงอยู่ตลอดคอย ดูแลน้องตลอด ว่าบางทีแบบ เขาเป็นคนใจร้อน แต่ที่อยากจะบอกคือว่าเขาเป็นคนใจร้อนอารมณ์ร้อนมากอะไรเงี้ยก็ ก็ ทุกคนจะคอยช่วยดูแล ไม่ต้องลดลงก็ได้แต่ว่า เราจะเราจะคอยช่วยดูแลให้
ลดนิดนึง ลดนิดนึง
ช่วยดูแล
ไม่ดูแล ตั้ม เป็นคนที่แก้มห่วงมากมาก มากมากแต่อาจจะไม่ได้ คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พี่แซวเยอะ
เรารู้แล้วว่าพี่แก้มเป็นห่วง
เออแต่แต่ว่าอาจจะไม่ได้หมายถึงคืออาจจะไม่ได้แบบ คุยทุกเรื่องได้เหมือนแบบของการแบบการกับเอ่อการกับตั้มเขาจะแบบมีเรื่องที่ปรึกษากันได้ตลอดแต่เราอ่ะเราเราจะรู้สึกเป็นห่วงเขา ถ้าเราได้เห็นเขาวันไหนที่เขาไม่สบายใจเรารู้ละเขาไม่สบายใจเราก็จะแบบเฮ้ยเป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วเรามีอะไรได้เราอยากเตือนเขาเต็มที่แล้ว เขาเป็นน้องที่เรา คือแก้มเห็นเห็นเห็นตั้มครั้งแรกอะค่ะตอนที่แก้มได้มาเจอน้องๆรอบยี่สิบคนตอนนั้น The Star ตอนปีเก้าแล้วแก้มเห็นเด็กคนนี้แล้วแก้มรู้สึกเหมือน ทำไมเหมือนฉันนั่งอยู่ตรงนั้นความรู้สึกแก้มนั่งหัวฟูๆนั่งตั้งใจฟังพี่รุ่นพี่ที่ไปนั่ง คือคือเราอะเราเราไปพูดให้กำลังใจเด็กๆเราก็อยากเห็นเด็กตั้งใจฟังเรา คือคนอื่นก็ตั้งใจแต่คนนี้เขาโฟกัสแล้วตั้งใจฟังเรามากแล้วไม่รู้ทำไมเฮ้ยถูกชะตากับเด็กคนนี้มากจริงแล้วรู้สึกว่า คนนี้ ต้องเข้ารอบ ความรู้สึกเราคืออย่างนั้นเรารู้สึกเหมือนเราเราเห็นเราเห็นตัวเองภาพผู้ชายนะตอนนั้นนะคะ ผมฟูๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า น่ารักอ่ะเราตั้งใจฟังเราครับพี่ครับ คือเรารู้สึกดีมากๆที่มีเด็กคนนี้คอยตั้งใจฟังเราอะไรเงี้ยแล้วพอหลังจากนั้นที่ได้เจอกันก็ ดีใจที่ได้เชียร์เขาได้ได้แบบให้กำลังใจเขาแล้วเขาเป็นคนเก่งมากจริงและทุกวันนี้เนี่ยตั้มพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆไม่หยุดอยู่กับที่เลยและชอบบอกว่าตัวเองร้องเพลงไม่ดีซึ่งจริงๆไม่ใช่เลยเขาเป็นคนร้องเพลงดีเป็นสไตล์ของเขาที่ชัดเจนแต่เขาจะชอบไม่มั่นใจแค่นั้นเองค่ะแต่เขา ตั้มเป็นคนที่ เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าบางอย่างตั้มเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพี่มากๆยิ่งการที่เป็นการ entertain ต่างๆหรือว่าวิธีเป็นพิธีกรหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตั้มตั้มเป็นเหมือนเป็นครูของพี่ในหลายๆด้านในหลายๆด้านเหมือนกัน แล้วก็อยากบอกว่าพี่อยู่ตรงนี้เสมอเป็นกำลังใจให้น้องเสมอมีอะไรที่น้องไม่สบายใจหรือมีอะไรที่น้องรู้สึกว่า เฮ้ยผมไม่ไหวแล้วจริงๆก็บอกพี่ได้ พี่รักตั้มมาก